สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ ส่วนคลิปนี้แก้วก็จะมาแนะนำส่วนตัวส่วนตัวนิดนึงนะคะ คือเป็นสบู่เหลวสำหรับทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นนะคะ ยิ่งหน้าร้อนๆแบบนี้ มันอาจจะมีปัญหาได้ คืออาจจะสิ่งแรกเลยอาจจะมีกลิ่นหรือมีผดมีผื่นเกิดจากเหงื่ออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ Atomy ของเราก็จะมี Aidam Cleanser อันนี้เป็นสบู่ ไม่ใช่สบู่ มันเป็นเจลทำความสะอาดนะคะ จุดซ่อนเร้น และก็ยังสามารถใช้ในการดับกลิ่นตัวด้วย คือใช้ทาจักแร้ได้ด้วยนะคะ มันจะเป็นเจลใสๆ หลังเราจะอาบน้ำเสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ทานะคะ เพื่อดับกลิ่น หรือว่าใช้ในระหว่างวันก็ได้นะคะ มันจะช่วยดับกลิ่นแล้วก็จะมีเอ่อ cooling sensation คือจะรู้สึกเย็นๆ ทำให้มีความชุ่มชื้นนะคะ อันนี้มันจะไม่มีส่วนผสมของเคมีนะคะ เป็นออร์แกนิกนะคะ แล้วก็ไม่มีสารเคมีตกค้างในร่างกายเราด้วย ไม่มีอลูมิเนียมอะไรนะคะ ถ้าเกิดเราไปใช้ตรงที่รักแร้ของเราตัวนี้นะคะ อันนี้ดีมากๆเลยขอแนะนำ แล้วก็คุณสุภาพสตรีคะ ขอแนะนำสิ่งนี้นะคะ ลองใช้ดูนะคะ สมาชิกสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ ราคาสมาชิกก็หกเหรียญสิบเซนต์นะคะ ไม่ใช่สมาชิกก็แปดเหรียญ มี พี วี สะสมให้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ ใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกติดต่อเราได้นะ หรือว่าติดต่อคนที่เขาแชร์วิดีโอตัวนี้ให้คุณดูนะคะ สมัครฟรีค่ะ ไม่มีเสียค่าสมัครทั้งสิ้น และคุณต้องมีสปอนเซอร์แนะนำเข้านะคะ ไม่สามารถสมัครเองได้ ยังไงก็สนใจติดต่อเรามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ